วันนี้เราจะมาทำข้าวต้มไก่นะคะเพื่อนๆ อ่า นี่ข้าว ข้าวเราต้มไว้แล้วค่ะ หม้อนี้น้ำอันนี้เราต้มไก่ก่อนนะคะเพื่อนๆ ต้มไก่แล้วเราก็ตักไก่ออกมาแล้วเราก็เอาข้าว ใส่ไปต้ม แล้วเราเข้ามาฉีกไก่ ค่ะ อันนี้เรากำลังสับกระเทียมค่ะเพื่อนๆ สับกระเทียม กระเทียมเจียว กินกับข้าวต้มไก่นะคะ เดี๋ยวสับเสร็จแล้ว เราเข้าไปเจียวนะคะเพื่อน ใส่กระเทียมนะคะเพื่อนๆ หรี่ไฟนิดนึง ไฟแรงไปเดี๋ยวไหม้ มือเดียวพี่น้อง สั่นในจังหน่อยเด้อ ตาลายในจังหน่อย มีไผบริจาคขากล่องบ่ <laughs> รับบริจาคขากล่องอยู่เลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเหลืองจะมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แป๊บหนึ่งค่ะ รอแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อ อ่า เหลืองแล้วค่ะ บัดทีนี้เราก็สิเอาออกแล้ว นี่ค่ะ ใส่ไว้เลย เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะเอา เทียมมาใส่ถ้วยแล้วเรามีกระดาษ กระดาษซับ กระดาษซับน้ำมันค่ะ เอามาห่อก้นถ้วยแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวค่ะเพื่อนๆ บางทีมันมีน้ำมันมันจะได้อยู่ในอันนี้ อันนี้กระดาษซับ ใส่ซับน้ำมัน บางทีกระเทียมเจียวมันก็มีน้ำมันค่ะ มาทันได้สะเด็ดน้ำมัน เราก็เอากระดาษซับมันมาห่อ ห่อถ้วยค่ะเพื่อน อันนี้เราก็พร้อมแล้วค่ะ เราก็มีกระเทียมเจียว มีต้นหอมผักชีซอย ไก่ ไก่นี่เราไก่เราฉีกไว้แล้วค่ะเพื่อนๆ ข้าวต้มเราก็ได้ที่แล้ว อันนี้ค่ะก็จะใส่ไก่เข้าไปค่ะ แต่ละบ้านกินบ่คือกันเด้อค่ะเพื่อนๆออกตัวก่อนเด้อยายแก้วทำกับข้าวบ่เป็นเด้อค่ะเด้อ เขาบอกว่าเขากินแบบใดก็ทำตามเขาจำเขามาพร้อมค่ะ ทำกับข้าวบ่เป็น พอทำได้แต่ว่าทำบ่บ่เป็นบ่เก่ง พอทำกินได้ค่ะ ก็บ่ค่อยแซ่บ พอกินได้ซื่อๆค่ะ เราสิใส่ไก่เข้าไปเด้อไก่ที่เราฉีกเนี่ยเราสิใส่ไปเลยเด้อค่ะ ใส่ไปแล้วนะคะ เทเลยค่ะ เทเลยหมดแล้ว ทำขึ้นโต๊ะค่ะ ทำขึ้นโต๊ะใหญ่ทำให้เจ้านายกิน บ่มีคลิปสิลง เอาทำกับข้าวนี่เนาะลงให้เพื่อนๆเบิ่ง เพื่อนเพื่อนๆเอาไปทำกินเด้อค่ะ บางบ้านก็ทำบ่คือกันกินบ่คือกันเด้อค่ะเพื่อนๆอาจสิใส่หลายกว่านี้บ้านนี้เขาใส่แค่นี้ค่ะ ใส่มากเปลืองค่ะเพื่อนๆช่วงนี้ ช่วง งานก็บ่ได้เฮ็ดเจ้านายบ่ได้เฮ็ดงานแต่ยายแก้วบ่ตกงานยายแก้วแก้วงานบ้าน งานหลาย บ่ตกงานค่ะยายแก้วบ่ตกงาน คนอื่นอาจสิตกงานยายแก้วบ่ตกงานเด้อค่ะ <laughs> แต่เจ้านายยายแก้วตกงานค่ะช่วงนี้ งานบ่ได้บิน น่านฟ้าปิดค่ะเพื่อนๆ ค่ะ อันนี้ก็สิใส่ต้นหอมผักชีซอยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ อ่าใส่ไปแล้วค่ะ ส่วนอันนี้ เดี๋ยวเขาไปตักใส่เองค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็พามาอ่าน ทำข้าวต้มไก่ค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่เขาที่แวะมาชมคลิปเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ